Why are we always looking for more?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย Channel กันอีกแล้วนะครับเนาะมาอยู่กันกับเกมสล็อต PG กันอีกเช่นเคยครับผู้ชมนะชื่อว่าเกมว่าตัวร้ายขับระเบิด3ครับผม <laughs> ซิงขับระเบิด3นะเอาตรงนะผมอ่านอังกฤษไม่ออกผู้ชมนะขออภัยด้วยครับผมอ่ะมาลุยกันนะผมนะทุน 1,000 เราจะขอซื้อไปก่อนโอ้ยเบาไป210เอาสัก bet 10ไปเท่าไรเอ่ย500อ่ะลุย <laughs> เอาดิตัวร้ายขับระเบิด3ไม่รู้จะแหกโค้งตกทางไหมไม่รู้ผู้ชมนะอ่ะลองรอบแรกนะ10หมุนอ่ะ ว่ามาครับผมว่ามาว่ามาว่าวมาดิ เอาว่าวอีกดิโอ้โหเฮ้ย มันจะไหวหรือว่า2รอบว่าว3รอบว่าวโอ้โห3รอบว่าว4รอบ ก็ยังว่าวอีกอ่ะรอบที่4อ่ะเอาดิ5รอบว่าวโอ้ยสุดจริง6รอบอ้าวได้รอบที่6โอ้โห ขวัญเอ้ยขวัญมา อย่างน้อยถ้าโดนก็ให้มันโดนน้อยที่สุดแล้วกันเพื่อนเอ้ย ดูถุงมือดิแถวแรกดูดีๆโอ้ย ได้มา200ว่ะเราจัดไป500นะ โอ้โหขออภัยด้วยครับผมไม่รู้ใครคิดถึงนะผู้ชมนะ <laughs> เอา โอ้ยน่าจะขาดทุนว่ะ จะไป500นะผู้ชมนะได้มา384อยู่เลยว่ะ โอเคจบกันสรุปขาดทุนครับผม โอ้ยขาดทุนไม่ต้องไปฝืนเสริมมาแล้วมาไล่ bet เอาดีกว่าเราไป โบกแรกสวยงามเพื่อนโบก2สวยงามเอ้าเรียงกันมาดิเรียงกันมาดิรถแข่งแถวแรกมาสวยงาม นี่ไงเรายังไม่คูณยังไม่คูณ <laughs> เอาคูณให้มา1,200เลย เฮ้ยเรียบร้อยเอาดิ bet 100 scatter เข้าโดนดิ8หมุนเอาแกตัวใหม่ดิรอบแรกที่ซื้อไปแม่งโหโคตรเกลือ ลองดูของฟรีดิเป็นยังไงอ้าวสวยเต็มหน้า ยังไม่คูณนะยังไม่คูณนะโอ้โหดูกุญแจ แม่งขาดแถวแรกว่ะ มาก่อนเลย60รอคูณนะผม โอ้ย180สวยงามเพื่อนรอคูณอยู่รอคูณอยู่โอ้โหเบาอ่ะ40เต็มหน้าสวยรอคูณเอามารอคูณนะผมรอคูณมาบึ้มมาดิโอ้โหเข้า100ไม่ขึ้นรางวัลก้อนโทนะมันยังไม่ใหญ่พอผู้ชมนะ เฮ้ยคูณ13ว่ะ เอา700 เคมา โอ้โห สวยงามเพื่อน อุ้ย ดอกนี้น่าจะก้อนโตอยู่นะ ดูดิกุญแจเต็มหน้า ดูดิรอคูณ รอคูณแล้ว เอา400รอคูณ13อยู่ เอาดิคูณ19เรียบร้อย เน้นๆ เอาดิก็มาดิครับ <laughs> เน้นๆ จังหวะรอคูณอยู่แล้วแม่ง7,600เลย เอาดิ เอาตัวนี้ยืนคูณ19โอ้โห หมดกันพอดีครับผม bet 200สักหน่อยมา ลองสักหน่อย ลองสักหน่อยเผื่อลุ้นเข้าโบนัสนะผู้ชมนะ เฮ้ย พอ bet หนักเริ่มเปลี่ยนแล้ว สวยงาม เฮ้ย สวยว่ะตู้มไป600สวย โอ้โห อีกหน่อยเพื่อน อีกหน่อยเพื่อน ก้อนโตสักดอกดิ สวย เต็มหน้า อุ้ย โดน เต็มหน้าคูหูยดูคูณปึ้งเข้าไปครับผม โอ้โห เอาวะ จอบร้อย bet 200ครับผม5,000 โอเคผมก็เอามันแค่นี้แหละผู้ชมนะ จบกันไปที่16,000แล้วกันนะ ไม่ขอสู้ต่อแล้วกันนะ ได้ก็รู้จักพอผู้ชมนะ ไม่ใช่ได้แล้วไปต่อนะ จะได้น้อยจะเอามากครับผู้ชมอย่างนี้ก็ไม่ไหวครับผมนะ ผมก็เอาแค่นี้แหละ จบกันไปที่ 16,000นะผู้ชมนะ ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะผู้ชมนะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในเกมต่อไปดีกว่านะครับเนาะไปกันครับไป สวัสดีครับ